สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการใช้บั้งลันครับบั้งลันดักปลาไหลสำหรับท่อสองนิ้ว งาลันเกรด A ครับ ยาวหนึ่งเมตร ครับพร้อมรูหายใจ ตัวนี้เป็นทางเอาเหยื่อเข้าและเอาปลาไหลออกนะครับ บิดตัวนี้ครับ บิดตัวนี้นี่ครับดึงออกได้ครับ เอาเหยื่อเข้าฝั่งนี้ครับ และเอาเทปลาไหลออกฝั่งนี้นะครับ นะครับ บิดนิดนึง เราจะอยู่อย่างนี้นะครับ ดูนะครับ ในเวลาใส่ครับ ตัวนี้เป็นไม้ปักครับ เวลาใส่ อันนี้เป็นตลิ่ง อันนี้เป็นริมน้ำนะครับ อันนี้ไม้ปักครับ ดึงไม้ปักออกมาเลยครับ ตรงนี้นะครับ รูหายใจเราจะไม่ให้จมน้ำนะครับ เราจะให้อยู่เหนือน้ำหรืออยู่ริมตลิ่งครับ เราใส่ครับใส่ นี่ครับ ข้างหน้านี้นะครับ จะอยู่ จมน้ำให้ติดกับพื้นดินครับ อันนี้ไม้ปักน้ำปลาไหลตายครับ ส่วน ปลายท่อครับ ปลายท่อต้องจมน้ำนะครับ ตัวนี้ครับ ให้ติดอยู่กับพื้นดินครับ ตัวนี้เป็นไม้ปักครับ ไม้ปักเวลาปลาไหลดันนะครับปลาไหลดันเข้ามันจะ ไม่เลื่อนนะครับ วิธีใส่ก็ประมาณนี้ครับ คือเอารูหายใจไว้เหนือน้ำแล้วเอาปากทางเข้าจมน้ำลงไปครับผม กู้บั้งลันนะครับ วิธีกู้บั้งลันเราก็ดึงไม้ขึ้นมานะครับ ดึงไม้ขึ้นมานะครับ ดูนะครับ น้ำมันก็จะออกทางนี้นะครับ ปลาไหล ตรงนี้ก็จะเห็นตัวปลาไหล ว่าได้ปลาไหลหรือเปล่านะครับ นะครับ ส่วนไม้นะครับ มันยาวเราดึงเก็บได้ครับ ดึงตัวนี้ปึ๊บ นี่เรียบร้อยครับ ผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ผมสำหรับทุกท่านที่ ซื้อบั้งลันของเราไปใช้ครับ วิธีสายประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ